สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดิน Pacharapapon นะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราใช้คำนี้ได้เลยนะครับ เหมือนอย่างที่เพลงบอกดูหน้าพระธิดามโนรา ช้ำใจสุดๆมนุษย์รังแก โอ้โห รังแกแบบ dark มากในสัปดาห์นี้มาติดตามไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าดูจากตัวอย่างเนี่ยดูเหมือนฝ่ายผู้สนับสนุนหรือว่าคนที่คอยช่วยพระธิดามโนราเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำอย่างหนักตั้งแต่เมืองมนุษย์ไปยัน แดนของนครไกรลาศป่าหิมพานต์เลยนะคุณผู้ชมนะพระธิดามโนรานี่อยากจะเชียร์ให้บินหนีไปเลยนะครับ ตอนนี้ฝ่ายของบูรพัฒน์เองเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยขึ้นมาแล้ว มองอะไรล่ะครับ ท่านบูรพัฒน์นะตอนนี้ดูจะเป็นต่อนะอ่าไม่เป็นไรครับดินเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยลุ้นนะครับเอาใจช่วยพระธิดามโนรานะครับ ตอนนี้ไปก่อนไปก่อนอ่านะคุณผู้ชมต้องยอมรับว่าเขาเป็นต่อจริงเพราะว่าตอนนี้ชนินทรที่นอนอยู่นะครับ จากพิษของเจ้าอสูรไฟหกมือเนี่ย ที่มันแดงตรงนี้ยังไม่ฟื้นเลย และบูรพัฒน์เนี่ยโอ้โหฉวยโอกาสเข้าไปนะครับ ตอนนี้ต้องถือว่าวิชาของบูรพัฒน์เนี่ยก็นำชนินทรไปแบบไกลอ่ะไกล แต่ว่าถ้าเทียบกับพระสุทนเองเนี่ยน่าจะห่างกันแบบ นิดหน่อยนิดหน่อย น่าจะสู้กันได้สูสี คือบูรพัฒน์ยังมีท่าทีที่กลัวอยู่ แต่ว่าเขาใช้วิชาอำพรางตัวเองนะครับ เข้าไปแล้วก็เอามีดเนี่ยไปจ้วงแทง โอ้โหทำไปได้ยังไงนั่นเพื่อนนะและชนินทรก็ไม่ได้คนที่คิดร้ายอะไรเลย อันนี้คือเราดูจากตัวอย่างนะครับ เราวิเคราะห์กันไปก่อนถ้าเกิดโดนแบบนั้นจริงๆนะอ่าไม่รู้นะผีจะตามมาช่วยหรือเปล่า ก็ต้องเอาใจช่วยชนินทรด้วย นี่เป็นฉากหนึ่งนะคุณผู้ชม อืมแม่สองพ่อลูกนี่แหละก็อีกคนหนึ่งนะครับ ท่านปุโรหิตก็ยิ่งทวีความร้ายนี่นี่เบาๆลงหน่อยนะครับ ท่านนี่จะส่งนกกลไปไหนก็ไม่รู้ จะส่งนกกลไปทำภารกิจอะไรอีกนะครับอืมมีมีหลายสิ่งจริงท่านปุโรหิตคนนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกัน คนที่ร้ายแบบ คือตอนแรกก็ดูมันเป็นมันเป็นเพราะว่าความอยากเอาชนะด้วย แต่ว่าพอมีพระธิดามโนราเข้ามาเนี่ยฉัตรวิไลเนี่ย เบาๆหน่อย จะไปเทปทูนอะไรเสด็จแม่มากมายนะไปเป่าหู จริงไหมล่ะคุณผู้ชม แต่ว่าที่สำคัญเลยพระมเหสีเองนี่ดินอยากจะบอกนะครับ พระมเหสี พระมเหสีตื่น อย่าเพิ่งไปฟังเยอะ โกหก อยากจะบอกงี้เลย อยากจะบอกว่าฉัตรวิไลโกหกให้ลองแอบฟังดูดีๆ แล้วจะรู้แหมแต่มันในละครไง เพราะฉะนั้นเราก็ติดตามไปด้วยกันนะครับอ่ะหนึ่งคนบอกไปแล้วชนินทรแต่คุณผู้ชมครับ อีกคนหนึ่งก็คืออำภาที่คอยช่วยพระธิดามโนรานะครับแหมท่านปุโรหิตก็สั่งการไปได้นะบุรพัฒน์ก็ต้องรู้ด้วยแหละ เอาเชือกไปคล้องไปรัดคอเขาเฉย เออไม่รู้อำภาจะเอาตัวรอดจากเรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับก็แต่อำภาก็มีวิชาในการต่อสู้ในการบู๊อยู่พอตัวแหละนะก็เอาใจช่วยอำภาก็หวังจะให้รอดด้วยนะครับหรือว่าน้าผีอาจจะมาช่วยไหมพรานบุญอาจจะมาช่วยไหมอันนี้รอดูเพราะว่านิงก็เชื่อว่าว่าอำภาน่าจะเอารอดได้เอ๊ะหรือว่าเป็นลูกครึ่งอาจจะกางปีกขึ้นมาตอนนั้นพับพับพับเลยหรือเปล่า ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไปรอดูนะครับสองคนละชนินทรอำภาเส้นทางความรักนี่ก็เริ่มเห็นบ้างแล้วเนอะเห็นเริ่มเห็นแบบเริ่มความเป็นห่วงมีน้ำตรงน้ำตาสองคนคนที่สามพรานบุญรอบที่แล้วเกือบเอาตัวไม่รอดนะท่านตาฤาษีมาช่วยแต่รอบนี้เนี่ยเจ้าอสูรไฟอย่างที่เราเห็นความร้ายกาจของมันไปแล้วนะครับว่าได้ฝังพิษเอาไว้กับชนินทรมารอบนี้พรานบุญนะครับถูกบีบคอ ถูกเหยียบอีกโอ้โห จะเอาตัวรอดยังไงแต่ส่วนตัวนะไม่ค่อยห่วงพรานบุญเพราะว่าเชื่อว่าพรานบุญเองก็มีวิชาอาคมพอตัวแหละแล้วก็มี อะไรล่ะเกร็ดพญานาคอยู่นะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาตัวรอดจากการนี้ยังไงหรือว่าท่านตาฤาษีอาจจะตามมาช่วยอีกหรือเปล่าแต่ดินเชื่อว่าพรานบุญเนี่ยสู้กับเจ้าอสูรไฟตัวนี้ได้หรือว่าพระโอรสสุทนอาจจะมาตามช่วยก็ได้ ไม่มีใครรู้เพราะว่าเรื่องราวที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับอ่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นเลยในเวอร์ชั่นเดิมนะครับสิ่งที่เราดูนั่นคือสิ่งใหม่หมดเลยที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะ อ่ะ รอดูไปด้วยกันแต่มัน dark จริงๆนะมัน dark ฝ่ายแบบพระธิดามโนราเนี่ย นะถูกรังแกช้ำใจสุดๆมนุษย์รังแกแหมตอนนี้อยากจะเชียร์ให้พระธิดาบินรีบบินกลับไปเลยพูดถึงการบินคุณผู้ชมวัลลภก็เตรียมที่จะผงาดกางปีกออกมาถ้าเราปฏิปต่อและวิเคราะห์เอาเองนะครับอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเท่าที่ดูจากตัวอย่างเนี่ยก็คือวัลลภ กากางปีกนะครับออกมาจากนครไกรลาศแล้วก็หายไปนะครับเตรียมที่จะไปตามหาพระธิดามโนราหรือเปล่า นะแต่แหมโดนวิทยาธรกับคนทันซัดพลังซะจนหงายคว่ำไปเลยแต่ก็เชื่อครับว่าวัลลภน่าจะเอาอยู่น่าจะสู้ได้พอถึงขั้นเป็นราชองครักษ์ที่องค์เหนือหัวเนี่ยไว้ใจให้ดูแลนครไกรลาศดินก็คิดว่าวัลลภเนี่ยน่าจะเอาอยู่แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้ครับวิทยาธรคนทันเองก็เป็นผู้ที่มีฝีมือมีวิชาเหมือนกันและอยู่ในเขตในถิ่นเขาด้วยนะนะก็ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงถูกซัดเข้าไปแต่ทีนี้มันก็น่าสนใจที่ว่าถ้าเกิดวัลลภจะบินออกไปตามหาพระธิดามโนราจริงๆคุณผู้ชมมันก็เนิ่นนานมาหลายวันแล้วด้วยเนี่ย ตามที่เราเห็นเนี่ยนะครับการเชื่อมโยงนะครับระหว่างแดนมนุษย์กับป่าหิมพานต์นครไกรลาศเองเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้วาร์ป วาร์ปที่ท่านตาฤาษีเนี่ยเปิดมานั่นคือหนึ่งอย่างอีกอย่างหนึ่งคือ ว่ายน้ำอย่างที่พรานบุญเข้ามาเจอสระอโนดาตครั้งแรกนะครับก็ผ่านการว่ายน้ำตามที่พี่ๆปลาเนี่ยเขาได้พูดคุยกันอาก็ว่ายมาปุ๊บปุ๊บมาโผล่ที่ป่าหิมพานต์ป่าหิมพานต์ โผล่ขึ้นมาได้นะครับแหมแต่ว่าตอนออกมานี่ยังไงนะ ตกจาก ที่เป็นหน้าผาเป็นน้ำตกอะสู้ แล้วก็มาโผล่ที่ในป่า แดนมนุษย์นะครับก็ การจะบินออกมาตามหาเลยที่ไม่รู้ว่ามันมีการแบ่งเขตแดนหรือเปล่าหรือว่าวัลลภสุดท้ายแล้วเขาจะพบเจอทางที่เชื่อมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็น่าสนใจแต่ว่าตอนนี้มีสองละมีสองอย่างเท่าที่ที่เราติดตามแต่นินเชื่อว่าต้นระลึกชาติเองนะก็น่าจะมีส่วนสำคัญอีกช่องทางหนึ่งแหละนะครับที่จะพาวาร์ปอย่างที่เราเห็น สำหรับพระโอรสสุทน กับพระธิดามโนราที่เคยเชื่อมกันมาอยู่แวบๆหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าช่องทางในการที่จะข้ามกันมาเลยแบบเนี้ยมันไม่ชัดเท่ากับวาร์ปแล้วก็การว่ายน้ำเพราะฉะนั้นต้นระลึกชาติเป็นไปได้หรือเปล่าว่าวัลลภเอง อย่าลืมว่าที่นครไกรลาศก็ยังมีใบระลึกชาติอยู่ใบหนึ่ง นะครับแต่ว่าต้นเต็มๆตอนนี้อยู่กับพระสุทนนี่แหละที่ว่าสองสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นเส้นทางที่นำพา มาสู่หรือว่าข้ามเขตแดนกันได้อันนี้รอติดตามทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมครับลุ้นและติดตามไปด้วยกันในสัปดาห์นี้ดาร์กจริงๆนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พระสุธนมโนราขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นคุยกันนะครับใต้คลิปนี้นี่เป็นสามช่องทางที่เราสามารถพบเจอกันได้วันนี้ดินไปแล้วสวัสดีครับ